คืนนี้ขอพาคุณเดินเข้าสู่สวนซากุระยามค่ำคืน สองข้างทางเรียงรายไปด้วยต้นซากุระสูงใหญ่ กลีบดอกไม้บางส่วนยังติดอยู่บนกิ่ง แต่บางส่วนค่อยๆร่วงลงมา สายลมเบาๆพัดผ่าน พากลีบดอกไม้ปลิววนราวกับหิมะสีชมพู คุณก้าวเท้าอย่างช้าๆ ทุกย่างก้าวคือการเข้าสู่โลกที่เงียบสงบ เต็มไปด้วยแสงจันทร์และกลิ่นหอมอ่อนๆของดอกไม้ เมื่อคุณเดินต่อไป แสงโคมไฟหินโบราณส่องสลัวสลัวอยู่ตามทาง แสงนั้นสะท้อนกับกลีบซากุระที่กำลังร่วง เกิดเป็นภาพที่งดงามเกินจะเก็บไว้ได้ตลอดไป นี่คือความงามแบบ MonoNoAware งามเพราะมันไม่คงอยู่ ค่ำคืนนี้ซากุระบานเพื่อคุณ พรุ่งนี้มันอาจร่วงจนหมด คืนนี้คุณเพียงแค่ยิ้มแล้วเดินต่อไปอย่างอ่อนโยน เก็บความงามนี้ไว้ในใจ แม้มันจะหายไปในยามเช้า คุณหยุดยืนใต้ต้นไม้ใหญ่ เงยหน้ามองกลีบซากุระที่ร่วงช้าๆ แสงจันทร์ตกกระทบกลีบ เหมือนกลีบแต่ละกลีบส่องแสงได้เอง คุณยื่นมือออกไปรับ กลีบหนึ่งร่วงลงมาบนฝ่ามือ นุ่ม เบา และเย็น มันสอนเราว่า สิ่งสวยงามไม่จำเป็นต้องยืนยาว แค่ได้ปรากฏก็เพียงพอแล้ว เสียงลมพัดผ่านกิ่งไม้ ทำให้กลีบซากุระร่วงมากขึ้น แต่ไม่ใช่ความเศร้า กลับเป็นเสียงที่ปลอบโยน คืนนี้ลมบอกเราว่า การปล่อยวางก็สามารถสร้างความงามได้ เหมือนต้นซากุระที่ยอมให้ดอกไม้ร่วง เพื่อสร้างพื้นที่ให้ดอกใหม่ผลิบานในปีหน้า ในความเงียบสงัด คุณได้ยินเสียงระฆังจากวัดไกลๆ เสียงก้อง ยาว นุ่ม ประสานเข้ากับเสียงลมและเสียงกลีบไม้ ระฆังสอนเราว่าทุกเสียงมีวันจางหาย แต่ขณะมันดังก้อง เราสามารถฟังมันอย่างเต็มที่ คืนนี้ขอให้คุณฟังเสียงนี้ แล้วปล่อยให้ใจคุณผ่อนลง เหมือนเสียงระฆังที่ค่อยๆละลายไปกับลมกลางคืนค่ะ คุณนั่งลงบนเก้าอี้ไม้ใต้ต้นซากุระ หลับตา หายใจลึก กลีบดอกไม้ยังคงร่วงลงมาเรื่อยๆ เหมือนหิมะสีชมพูที่ไม่รู้จบ หัวใจของคุณสงบลง พร้อมที่จะพักจริงๆ คืนนี้ซากุระได้สอนคุณว่า ความงามอยู่ที่การอยู่กับปัจจุบัน แม้มันจะชั่วคราว แต่มันก็ทำให้หัวใจคุณเต็มได้ ขอให้คุณนอนหลับอย่างอ่อนโยน และตื่นขึ้นพร้อมเช้าวันใหม่ที่สดใสค่ะ